สวัสดีครับ มาต่อกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Acer นะฮะ ใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กหรือว่าใครอยากจะดูโน้ตบุ๊กครับ มาคราวนี้ เดี๋ยวพาทัวร์บูธ Acer กันว่ามีโน้ตบุ๊กอะไรบ้าง แต่เกริ่นก่อนคร่าวๆนะครับ ก็คือมี Nitro ใหม่มา แล้วก็จะมีตัว เดี๋ยวนะผมเอาสร้อยคอเก็บข้างในก่อนเดี๋ยวมาโดนไมค์ สัมภาระเยอะช่วงนี้ โอเค เขย่าเขย่านะ <laughs> อุปกรณ์เพียบวันนี้มาคนเดียวครับ ก็เลยอาจจะทุลักทุเลนิดนึง โอเคเกริ่นก่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของโน้ตบุ๊ก Acer นะฮะ ที่เป็น Nitro ซีรีส์ใหม่เลยนะครับ Predator นะรวมไปถึงการ์ดจอ Acer แล้วก็พวกสินค้า Product เกี่ยวกับ AI ต่างๆนะครับ มีอะไรอย่าลีลาให้ช้าที ส่วนใครคอมเมนต์มาอยากดูอะไรอยากเข้าไปดูตรงไหน อยากให้ผมพาไปดูอะไรบอกกันได้นะครับ พูดคุยกันได้ นะ สลับกล้องแป๊บ โอเค เริ่มกันมาหน้าบูธครับ เราไปดูตรงส่วนนี้ก่อนเลย โน้ตบุ๊ก Predator นะฮะ Predator ตรงนี้ก็จะเริ่มกันที่ Neo 14 AI นะครับ ใน Generation นี้ก็จะเป็น Intel Core Ultra 9 Processor 285H นะฮะ สวัสดีคุณพรพงศ์ครับผม แล้วก็ทุกๆคนนะครับ ตอนนี้เป็น New Model นะฮะ New Model เลย ตรงนี้ก็จะ ออกแบบมา ในเรื่องของ gaming โดยเฉพาะนะครับ ฟีเจอร์ที่เขามีก็จะเป็น CPU นะฮะ ที่เป็น Core Ultra 9 285 และการ์ดจอได้เป็น 5070 ด้วย รวมถึง Thunderbolt 4 มีมาให้นะครับ ยังไม่เป็น Thunderbolt 5 นะใน gen นี้ แต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ย 76 กว่าชั่วโมงเนื่องจากตัวมันเล็กนะครับ ไฟ RGB ต่างๆ มีหมด จอ 120 เฮิร์ตซ์ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ OLED นะครับ เป็น Neo 14 OLED คือภาพนี่สวยคมเลยนะฮะ ซึ่ง Predator Generation นี้เนี่ยเป็น Helios Neo เนี่ยนะครับเขาจะมาพร้อมกับจอ OLED โดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของความที่มันเป็น Predator นะครับ การระบายความร้อนต่างๆ ก็จะทำได้ดีกว่ารุ่นที่เป็น Nitro เขาก็จะมีความ Extreme มากกว่านั่นเอง ชุดระบบระบายความร้อนภายในก็จะเป็นนี่ครับ Dual World 1 Dual World First นะฮะ Dual World First Where Bold Idea Meets Gaming Excellence นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับพัดลมคู่ ระบบระบายความร้อนเป็น Vapor Chamber นะฮะ ตัวนี้พัดลมเนี่ย เขาบอกว่า ประสิทธิภาพสูงถึง 20%เลยถ้าเทียบกับพัดลม Generation เก่าเป็น Aero Blade 3D Fan นะครับ ตอนนี้ก็โชว์ความร้อนอยู่ระบายความร้อนอยู่นะฮะ นี่ Vapor Chamber ตัวนี้เขาบอกว่าประสิทธิภาพในการระบายความร้อนเย็นขึ้น 20%เลยนะครับ แต่ไม่รู้เทียบกับอะไรนะฮะ ก็เปอร์เซ็นต์บอกไว้เย็นขึ้น 20%ทุกปีทุกปี นะครับ ถัดไปปีหลังๆนี่โอ้โหเย็นขึ้นแบบติดลบเลยหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บนึงนะกล้องเบลอหรือเปล่า โอเค กล้องไม่มัวนะครับ ถัดมานี่ เมื่อกี้ไป Helios 14 มาแล้ว คราวนี้เป็น Helios 16 S AI มี S ลงท้ายนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับการ์ดจอ 5070 Ti คีย์บอร์ด RGB ดีไซน์เหมือนกันเลยนะฮะ แต่ว่า Layout คีย์บอร์ดคล้ายๆกัน แต่ตัดตัว 14 ตัด numpad แล้วก็ตัว 16 มีแป้น number pad มาให้
Cái thông số màn hình ấy thì cũng giống như cái
ตัวนี้เนี่ยใช้ Liquid Metal ในการนำความร้อน
16.
แล้วก็เรื่องของส
Có cái công nghệ
เปคต่างๆ คล้ายๆกัน แต่ว่าแบตเตอรี่
Aero Blade
ให้มา 76 วัตต์ชั่วโมงอ่ะคิดดู
nhưng mà con này chỉ
ยุคนี้แบตมันน่าจะ 99 วัตต์หรือ 90 วัตต์ชั่วโมงได้แล้วนะครับ หลายๆรุ่นก็ให้ 90 วัตต์ชั่วโมงมา แต่ว่า Helios Neo นะครับให้มา 76 วัตต์ชั่วโมง
có khả năng di động
นะฮะ แต่มันก็จะมีในส่วนของเรื่องของความบางที่มิติตัวเครื่องเนี่ยคือบางมากนะครับ ตัวนี้สังเกตดูนะฮะ มันจะมีความบาง
Mình nhìn thấy nó mỏng hơn hẳn đấy.
แล้วก็ตรงนี้นี่มันจะมีตัวโลโก้นะครับที่เป็น RGB เหมือนกัน น้ำหนักตัวนี้เขาบอกว่าบางเพียงแค่ 18.9 มิลลิเมตร ถ้าเทียบก็ต้องเทียบกับตัวซีรีส์ Zephyrus นะฮะ แต่ว่าตัวนี้บางกว่า Zephyrus อีก ก็ไม่แปลกใจที่เขาให้แบตเตอรี่มาแค่ 76 วัตต์ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เลยแล้วก็รองรับ fast charge ด้วย การ์ดจอ 5070 แต่ไม่ได้บอก TGP การ์ดจอเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวผมขอเช็ค TGP แป๊บหนึ่งนะครับ เช็คได้ไหม ขอซนหน่อยแล้วกัน นี่ เช็ค TGP แป๊บ ในไทยยังไม่มา กูขอซนก่อนละ ตรงนี้ what TGP นะครับ สักครู่หนึ่งกำลังมา มายังนี่ TGP การ์ดจอ ตัวนี้ 115 วัตต์นะครับ ไม่ใช่ 175 ยังเป็นที่ 115 วัตต์อยู่ ก็หมายความว่าตัวเครื่องเนี่ยมันบางนะครับ ก็เลยอัด TGP มาเต็มไม่ได้ ก็ต้องแลกเอา แต่ว่าได้การประมวลผลของ 5070 Ti มาใช้พวกฟีเจอร์อะไรนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว 16 AI เมื่อกี้ 16 S AI S นี่คือ slim นะฮะ สังเกตดู อันนี้ S เนี่ยคือบางมาก แต่พอมาเป็นธรรมดานะครับ ก็จะมีความหนากว่า G Skill ยังไม่ได้ไปครับผม ไม่น่าจะได้ไปนะปีนี้ นี่ สเปคเหมือนกันเลยนะครับ พอสเปคเหมือนกันแบบนี้ เดี๋ยวผมเช็คก่อนตัวค่า TGP ของตัวการ์ดจอ คลิกขวาไม่ได้เหรอ แป๊บนึงนะ ทำไมผมกลับไปหน้าแรกไม่ได้
Thô như cái con 16.
นี่ได้ละ โอเค ไอ้ลงมาสิ เออ นี่เดี๋ยวดูกัน พอมาเป็นตัวนี้ TGP เท่าไหร่ มันเขาล็อก touchpad ไว้ป่ะทำไมมันช้าๆขอเช็ค TGP ก่อนนะ ว่าตัวรุ่น S กับตัวรุ่นธรรมดา TGP การ์ดจอต่างกันแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ TGP มัน 115 วัตต์ พอมาคราวนี้น่าจะเพิ่มขึ้น System Info ตัวนี้ได้140 วัตต์กับการ์ดจอ 5070 Ti นะครับ ก็วัตต์เต็มมานะฮะ 140 วัตต์นะครับ ในการระบายความร้อน ประสิทธิภาพตัวนี้ก็จะได้เป็นการ์ดจอ เป็น CPU เป็นUltra 9 275 HS แต่ว่าถ้าเป็น HX เหมือนกันนะครับ CPU เป็นตัวเดียวกันระหว่าง Neo 16 กับ 16S นะฮะ ดีไซน์ก็มาประมาณนี้เลยนะครับ ตามสไตล์ Acer แล้วก็มีรุ่น Exclusive นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นรุ่น Indiana Jones นะครับ ตัวนี้จะเป็นHelios Neo 16S AI Indiana Jones Edition นะฮะ ก็ไม่ต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้ซื้อแล้วแถมตัวเกม Indiana Jones แน่นอนนะครับ มาเป็นลายแบบนี้เลย เป็นรูปหมวก Indiana Jones มีโลโก้ Indiana Jones แล้วก็ฝาหลังนี่ Indiana Jones โลโก้ Predator แบบเต็มนะฮะ เหมือนเขา wrap มาแล้วเปล่าเนี่ย feel เหมือน wrap มาเลยอะ wrap มาไม่เนียนด้วย อันนี้น่าจะโชว์เปล่าไม่แน่ใจนะ แค่โชว์ไหม แต่ว่ามาเป็นแบบนี้เลยก็ไม่น่าจะ wrap นะ แต่มันโลโก้มันไม่ค่อยเนียนว่ะ แต่ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็น wrap มาก็ได้ใครจะไปรู้นะก็เล่นเกม Indiana Jones โชว์ได้นี่ มีหมวกกระแส้แถมมาให้ ใครชอบโซ่แส้กุญแจมือน่าจะถูกใจ Handheld นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับถ้า Handheld ต้องอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ Handheld อาจจะเป็นพรุ่งนี้รอติดตามชมแล้วกัน วันนี้ก็จะเป็นสาย Creator นะครับ Pro Center หน้าจอ Creator ต่างๆ นี่ Pro Center ตัวนี้จะเป็นเคสที่มีไม้แปะอยู่สวยๆเลย แต่ไม่ได้บอกว่าชื่ออะไรนะตัวนี้ สวยดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้ดีกว่า Nitro เมื่อกี้เราไปดู Acer Predator เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปดู Nitro กันบ้าง Nitro เป็นยังไง ตัวนี้เปิดมาก่อนเลย Nitro 16 AI พอเป็น generation ใหม่เนี่ยเขามีโมเดลใหม่ สังเกตดูว่าตัว body เนี่ยมันจะเหมือนกับ Helios เลยนะ body มันจะเหมือนกันเลยต่างกันที่โลโก้ด้านหน้านะครับ มิติต่างๆ คือเหมือนกันหมด ระยะความหนาต่างๆ ตัวนี้ที่เขาเพิ่มมาคือเป็น CPU AMD Ryzen AI 9 365 แล้วก็เป็นการ์ดจอ 5070 Ti ในตัวนี้นะ ในตัวนี้นะ 5070 Ti นะ แล้วก็ได้เป็น Wi-Fi 6E พร้อมกับ USB 4 นะครับ ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้เลยเนี่ยตัวนี้ สเปคดี แต่น้ำหนักกับขนาดไม่ได้บอกไว้ แต่ก็น่าจะประมาณ 2.6 โล จากที่ลองจับดูนะฮะจากที่ลองถือดู พอเชื่อมต่อก็ยังเป็น USB 4 เพราะว่าตัวนี้ใช้เป็น CPU AMD นะครับ ยังไม่เป็น Thunderbolt นะฮะ ไม่ใช่ Thunderbolt แน่นอนแหละ ช่องระบายความร้อนด้านข้างยังมีอยู่นะครับ ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะฮะ ซึ่งตัวนี้เขาก็ยังคงเป็นดีไซน์ที่คล้ายกับ Predator แต่ว่าเรื่องการระบายความร้อนก็จะไม่สู้เท่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 16S AI โมเดล S ก็มีแล้วนี่ สังเกตดูเอา S กับธรรมดามาวางเทียบกันดูนะ โหแต่ S เบามากอะ เบาจริงตัว S เนี่ยดูดิ ความ slim มันต่างกัน อันนี้ลองเทียบไปดูนะ เนี่ยความหนา มันจะมี gap อยู่ประมาณหนึ่งเลยนะฮะ ระหว่าง Acer ตัว Nitro 16 กับ Nitro 16S เนี่ยเห็นไหม หนากันประมาณนี้เลยนะครับ ลองพับเครื่องดู นี่ มิติตัวเครื่องมันมีความบางต่างกันประมาณสัก ครึ่งเซนติเมตร 5 มิลได้นะครับ คือมีความต่างมาก ตัวนี้ cooling เป็น Liquid Metal ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้เป็น Liquid Metal นะ แต่ว่าตัวนี้เป็น 16 AI ธรรมดา จะไม่ใช่ Liquid Metal จะเป็นซิลิโคนปกติทั่วไป อ๋อ เป็น Liquid Metal เหมือนกันนะครับ เป็น Liquid Metal เหมือนกันเลย จอ Full HD นะฮะ ก็จะต่างกันเรื่องของขนาดที่บางเพียง 19.9 มิลลิเมตรนะครับ จะบางกว่า ในขนาดเครื่อง 16 นิ้ว ก็เป็นตัวเลือกสำหรับคนชอบความบางนะครับ นี่ 16 Nitro 16 นะฮะ ถือว่าน่าสนใจนะตัวนี้ แล้วก็ใน generation นี้เขาจะมีตัว micro SD card มาให้ด้วยนะครับ ทั้งตัว 16 แล้วก็ 16S เลย แต่Nitro 14 อันนี้ผมยังไม่เห็นนะ นี่ฟีเจอร์หลักๆนะครับ ที่มาตัวนี้มี RAM 32 การ์ดจอตัวท็อปเป็น 5070 Ti นะครับ การ์ดจอตัวท็อปเป็น 5070 Ti RAM 32 USB 4 นะฮะ ชุดระบายความร้อนเป็น heat pipe นะครับ ยังไม่ใช่ vapor chamber พัดลมคู่ นี่ Vector heat pipe นะครับ เป็น heat pipe นะ แตกต่างกับตัว Nitro นะ Liquid Metal มีมาให้แล้วนะครับในตัวเริ่มต้น ถ้าเป็นแบรนด์อื่นยังเป็นซิลิโคนอยู่นะฮะ จอ 2K นะครับ จอ 2K เลย ตัวนี้เป็น 18 AI นะฮะ เมื่อกี้ ถ้าเป็น 16 เนี่ย รุ่น 16 จะเป็นจอ Full HD นะครับ จอ Full HD แต่ถ้า 18 เป็นรุ่นจอ 2.5K 16 ต่อ 10 ในตัว sense ต่างๆ มีมาให้ครบนะฮะ ขนาดตัวเครื่องก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ 5070 Ti นี่ เน้น AMD เป็นหลักเลย ยังไม่เจอ Nitro ที่เป็น Intel นะฮะ นี่ ทางฝั่งนี้เป็น Nitro Intel มีไหม Nitro Intel ยังไม่มี AMD ล้วนๆนะฮะ เขาไม่มา AMD ล้วนๆมาดูกันต่อดีกว่า นี่หน้าจอ Nitro All in One Gaming หรือเปล่า All in One Gaming หรือเปล่าตัวนี้ Nitro PG 271K PG 271K อ๋อ เป็นแค่หน้าจอนะครับ หน้าจอเฉยๆ หน้าจอ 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 นี่ตัวนี้เป็น หน้าจอไม่แน่ใจว่าหน้าจอ IPS แบบ นี่หรือเปล่านะ ก็คือเป็นหน้าจอนะครับพกพาทั่วไป VESA Mount พกพาได้ขนาดบางนะครับ ดีไซน์ slim ต่อเข้ากับ Nitro 20 แบบนี้โมเดลใหม่เหมือนกันเนี่ย Nitro 20 ตัวนี้เลยนะฮะ Acer ยังไม่ทำ handheld มานะที่ได้ดู ตัวนี้ก็จะเป็น Acer นะครับ Nitro 20 การ์ดจอ 5060 พร้อม CPU AI 9365 Wi-Fi 6E หน้าตาก็กล่องๆเรียบๆเล็กๆแบบนี้นะฮะ ที่เหลือก็จะเป็นโซน AI ครับ ไม่มีอะไรมาก มาดูกันต่อฮะ ที่ผมไฮไลท์ไว้ตอนต้นเลย ทางนี้ครับ ทาดา การ์ดจอ Acer นะฮะ การ์ดจอ Acer ตัวนี้เป็น Predator Bifrost Radeon RX 9070 OC 16 GB นะครับ เท่าที่ผมดูตอนนี้การ์ดจอที่เป็น 9070 XT มาแรงมากนะฮะ ตัวนี้ก็คือดีไซน์ตัวการ์ดนะครับ เป็นซีรีส์ Predator เลย ในซีรีส์ Bifrost สังเกตดูพัดลม 3 ตัว นะฮะพัดลม 3 ตัวแล้วก็ ด้านหลังนะครับมีbackplate แบบนี้ สวยๆได้เท่เลย พอร์ตไฟเลี้ยง 3 พอร์ต เน้นๆ ยังใช้พอร์ตแบบ 8 pin PCIe อยู่ ซึ่งก็มีความเสถียรกว่า ไม่ต้องกลัวพอร์ตไหม้เพราะใช้กันมานานแล้วนะครับ แค่ไหนก็ไม่ไหม้แน่นอน ส่วน นี่ B580 Intel Arc B580 มีมาให้เหมือนกันนะครับ การ์ดจอ Nitro ไม่ทำ NVIDIA นะทำแต่ AMD กับ Intel อารมณ์ feel เหมือน ASRock เลยเนี่ย ด้านหลังนะครับก็มีbackplate แบบนี้ นี่ backplate เรียบๆ ไม่ได้มีอะไรมาก ซึ่งตัวนี้ก็ ให้แรมการ์ดจอมา 12 กิกนะครับ การ์ดจอก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะฮะ ขนาดตัวการ์ดเล็กนิดเดียวที่เหลือมันจะเป็นตัวชุดระบายความร้อนภายใน นะครับนี่ ตัวนี้เป็นซีรีส์ Nitro Arc B580 แต่ถ้าเป็น Nitro ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตัว Nitro Radeon นะครับ Nitro Radeon อันนี้เป็นใน Predator Bifrost Radeon Nitro ซึ่งความแตกต่างกันแน่นอนว่าเรื่องของชุดระบายความร้อนครับ ที่ Nitro จะทำออกมา simple กว่าที่เป็นตัว Predator นะฮะ การ์ดจอก็ใหญ่เหมือนกันในสามพัดลมนะครับ ใครกำลังหาการ์ดจอ Acer ก็ถือว่าน่าสนใจ ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ใช่แบบแบรนด์การ์ดจอที่มีมานาน แต่ด้วยคุณภาพของ Acer เนี่ยก็ถือว่าเขาก็น่าจะทำของดีออกมาแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่า Copilot PC ที่จะเห็นก็คือ Swift Go 14 AI นะครับ Swift Go 14 ตัวเครื่องบางๆ ตัวเครื่องบางๆเลยตัวนี้ โอ้โหเบามาก เบาจริงนะฮะ ตัวนี้เบามาก ถือมือเดียวสบายนะครับ เล็กกระทัดรัด แล้วก็หน้าจอกางได้ประมาณนี้ 180 องศาเลยนะฮะ ฟีเจอร์ที่เขามีมาให้ก็คือ น้ำหนักตัวเครื่อง 1.3 โล คือโคตรเบา แล้วก็หนา 15.9 เซนติเมตรนะครับ มี Copilot PC Card Reader มีมาให้นะฮะ Card Reader ด้านข้างฝั่งนี้เป็น USB ธรรมดา โอ้แต่บัตรเบาจริงอ่ะเบามากอ่ะ ชอบเลยอ่ะ นี่ครับ card reader มีมาให้นะ CPU เป็น Intel Core Ultra 7 นะครับ แล้วก็ให้ RAM มาทั้งหมดอยู่ที่ 16 GB 32 GB เลยนะฮะ SSD 1 T นี่แล้ว touchpad เป็นแบบนี้ครับ touchpad ที่เขาเรียกว่าเป็นแบบ multifunction touchpad ก็สามารถเลื่อนได้เปิดได้นะสะดวกมากในการใช้งานแบบนี้ ปิดปึ๊บแตะปิด เปิดไงอ่ะปึ๊บเปิดปะแตะเปิดไหมแตะลองสวิตช์ดู เปิดไงวะ ไอผมก็เปิดได้เป็นซะด้วยปิดเป็นอย่างเดียวปึ๊บไม่แน่ใจว่าเปิดยังไงนะฮะ ไม่ได้ลองดู Enhance Control Touchpad นะครับ ถือว่าน้ำหนักเบาจอ 120 เฮิร์ตซ์จอเป็นจอ OLED 2K HDR นะครับ รองรับการ calibrate สีมาแล้ว ถือว่าตัวนี้น่าสนใจนะ ใครที่กำลังหาโน้ตบุ๊กอยู่ แล้วก็นี่เริ่มมี detail แล้วนะครับ ไม่เรียบมากจนเกินไป detail ด้านหลัง ถือว่าสวยเลย แบบนี้ แล้วก็นี่ครับ ในหลาย ๆ ตัวหลาย ๆ รุ่น อ่ะ ถือว่าโอเคนะสำหรับตัว Swift Go 16 ตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะ ตัวนี้ในขนาด 15.9มิลลิเมตรเรื่องของความหนา แต่ว่าน้ำหนักตัวเครื่อง ตัวนี้จะอยู่ที่ 1.5 กิโลกรัมเฮ้ย มันเบาขนาดนี้เหรอ เออ เบาจริง โน้ตบุ๊กจอ 16 อ่ะ หนัก 1.5 เองอ่ะ คือเบามากนะฮะ แล้วก็สังเกตดู ตรงนี้ก็จะมีลวดลายนะครับ คล้ายๆกัน โต๊ะเขานี่เป็นโต๊ะรีไซเคิลนะฮะ โต๊ะ คือคอนเซปต์ Acer เนี่ยเขาจะมาในเรื่องของการรีไซเคิลวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เขาก็จะมีการใช้กล่องลังนะครับ เป็นกระดาษท่อนะฮะ เอามาเป็นทำเป็นข้อต่อตัวโต๊ะด้วย นี่ดูดิ เป็นกล่องลังนะครับเนี่ย โต๊ะกล่องลังโคตรเท่ 16 AI ถือว่าน่าสนใจนะฮะ แล้วก็อีกหลาย ๆ รุ่นเลย อันนี้ก็จะเป็น Swift X ครับ Swift X ตัวนี้จะเป็น AMD Ryzen 9 นะฮะ 5090 5070 Laptop นะครับ Swift X X คือแบบโหนี่มันสเปค gaming แล้วนะ ให้ 5070 มาด้วยเนี่ย คือเล่นเกมสบายเลยนะฮะ แล้วก็ขนาดบางด้วย หน้าจอ 14.5 นิ้วนะครับ หนัก 1.6 กิโลกรัม แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสนะฮะ Swift X 14 AI อุ้ยตัวนี้ชอบ เล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดีนะครับ หน้าจอสัมผัสด้วย ดูดิ สัมผัสแล้วเห็นไหมเฟี้ยวเลยนะฮะนี่ไปอย่างไวนิดนึง เดี๋ยวผมมีงานต่อ 4 โมงนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาให้กระชับมากขึ้น 14 AI Aspire 14 ก็ราคาถูกลงย่อมเยาลงนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กธรรมดาที่คนทั่วไปเข้าถึงได้ นี่ซีรีส์ใหม่เขาจะมีโลโก้แบบนี้ติดมาด้วยนะฮะ เพื่อความเป็น AI นั่นเอง เนี่ย ถือว่าสวยเลยนะครับ Aspire 14 Generation นี้เป็น Intel Core Ultra 7 นะฮะ แล้วก็ น้ำหนักเบา body ตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นก็ตาม ฝาหน้าอลูมิเนียม ด้านในพลาสติกนะครับ ตามสไตล์ Acer อันนี้ก็จะเป็น 14 AI อันนี้เป็น 16 16 AI หน้าจอ 2K นะครับ ภายในอลูมิเนียม ฝาหน้าพลาสติก นะฮะ ฟีเจอร์เขาก็มาค่อนข้างครบนะครับตัวนี้ โมเดลใหม่ก็ถือว่าเรียบง่ายขึ้นนะฮะตามสไตล์ Acer เลย แล้วก็เพิ่มตัวม่านชัตเตอร์มาด้วยใน generation นี้แล้ว ปกติ generation นี้แล้วจะมีม่านชัตเตอร์ แต่อันนี้มีมาให้นะครับ ตัวกล้องไม่มี IR นะ เป็นกล้องด้านหน้าแบบปกติทั่วไปนะครับ แต่ เหมือนกันนะครับ Aspire 14 เหมือนกัน แต่ว่า Swift เท่าที่ดูเมื่อกี้ขอแวบไปดู Swift นิดนึง Swift ก็เป็นกล้องเหมือนกัน แต่ว่าไม่มี IR นะฮะ นี่
They're editing probably right now.
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัว พวกสาย Creator สาย Innovation ต่างๆ นะครับ เราไปเจาะที่โน้ตบุ๊กอย่างเดียวดีกว่า
Austin Evans and
Swift X ไปแล้วนะ Swift ไปแล้ว Swift 8 นะ Swift 8 Swift 8 จุดเด่นคือ เรื่องของ ความ อะไรเนี่ย จอ OLED นะฮะ จอ OLED แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอลองยกนะแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห โลเดียว นี่ 1 กิโลกรัมนะครับ Swift 8 โคตรเบา Premium Thin Design ใครอยากเบา Swift 8 สุดจริง ขนาด Swift Go 13 นิ้ว หนัก14 นิ้วหนัก 1.5 กิโลกรัมว่าเบาแล้วนี่เบากว่า 1.3 1 กิโลกรัมเท่านั้น นะครับ ส่วนฟีเจอร์ต่างๆ ก็คือมาครบมาเต็ม เบาจริงอะไรจริง นี่เสื้อเครื่องสีขาวนะฮะ Swift 8 ก็คือทั้งหมดนี้เป็น Swift นะครับ แล้วก็ตัว Nitro แล้วก็ Predator ที่ผมพาไปดูกันเมื่อกี้ แล้วก็ Aspire Vero นะครับ Notebook Recycle โมเดล ยังคงเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ โมเดลเดิมเลยตัวนี้ Aspire Vero แต่ว่า CPU ก็เป็น Core Ultra 7 แล้วนั่นเอง เป็นสเปคใหม่แต่ดีไซน์เดิมนะครับ Vero ยังไม่มีการพัฒนาอะไร แล้วก็ได้เรื่องของรางวัล BC Award ด้วยนะฮะ นี่ Swift Go ก็ประมาณนี้ฮะบูธ Acer ครับ โน้ตบุ๊กใหม่ถือว่ามาเยอะมากในปีนี้ แล้วก็แต่ละตัวถือว่าน่าสนใจด้วย ใครที่กำลังมองดูโน้ตบุ๊กก็ Acer ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็จะมีงานเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้รอติดตามชมว่าเขาจะนำรุ่นไหนออกมาวางจำหน่ายบ้างนะครับ แต่ ในรุ่นของ Acer Nitro Acer Predator นะครับ ถือว่าน่าสนใจทุกรุ่นเลยใน generation นี้นะฮะแล้วก็นวัตกรรม AI ต่างๆ ที่เขามีมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะครับประมาณนี้เดี๋ยวรอชมไลฟ์ต่อไปนะครับ จะไป Cooler Master ต่อ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันไลฟ์หน้าครับ สวัสดีครับ